Hey, darling, can I tell you what's been on my mind? Sick and tired of the 9 to 5 in the city life. Hey, darling, we could get out of town, see the beautiful world around, wanna see it now.
สวัสดีค่ะทุกคน ตอนนี้นะคะเรามาอยู่กันที่ Veranda High Resort Chiang Mai นั่นเองค่ะทุกคน ที่นี่นะคะเป็นรีสอร์ทหรูระดับ 5 ดาวนะคะ แต่ว่าอยู่ท่ามกลางธรรมชาตินะคะ ซึ่งอยู่ไม่ไกลจากตัวเมืองเลยทุกคน บอกเลยว่าที่นี่นะคะ เป็นอีกหนึ่งจุดหมายปลายทางของอ้อนเลยนะคะ และมาถึงก็คือประทับใจมากๆทุกคน คือสวยตั้งแต่หน้าล็อบบี้ยันห้องพักเลยอะซึ่งเรานะคะจะพักที่นี่ทั้งหมด 3 วัน 2 คืนเลยนะคะทุกคน แล้วก็เดี๋ยวตอนนี้นะคะอ้อนจะพาทุกคนนะคะ ไปชมอีกหนึ่งไฮไลท์ของที่นี่กันค่ะ ไฮไลท์ของที่นี่นะคะที่อ้อนบอกก็คือมุมนี้เลยสำหรับอ้อนคือแบบอ้อนชอบมากรู้สึกว่าว้าวมากๆทุกคนตรงนี้นะคะจะเป็นinfinity pool นะคะที่อยู่แบบ top top เลยอยู่บน rooftop นะคะ ซึ่งตรงนี้ก็จะมีทั้งบาร์นะคะ สามารถมาจิบค็อกเทลหรือว่าเครื่องดื่มเย็นๆว่ายน้ำเล่นชมวิวเขาได้แบบกว้างมากๆทุกคน และเจดีย์สีขาวที่ทุกคนเห็นนะคะ ก็คือโลหะปราสาทนั่นเองนะคะ บริเวณนั้นน่ะจะมีเจดีย์เดิมอยู่แล้วนะทุกคนที่เขาเรียกกันว่าโลหะปราสาทนะคะ ซึ่งตอนนี้จะเห็นได้ว่าเขากำลังก่อสร้างเพิ่มเติมอยู่ก็คือเขาทำเจดีย์ครอบอีกทีหนึ่งนั่นเองค่ะ ตรงนี้ก็เลยถือว่าเป็นมุมที่ unseen มากๆนะคะ ไม่ว่าใครที่มาเยือนที่นี่จะต้องมาถ่ายรูปเช็คอินมุมนี้กันอย่างแน่นอนค่ะ แล้วก็บอกเลยว่าบรรยากาศอะเงียบสงบแล้วก็ร่มรื่นมากๆ มองไปรอบๆนะคะ จะเห็นได้เลยว่าภูเขาล้อมรอบเราอยู่ บรรยากาศแบบดีมากๆ ทั้งที่แบบอยู่ใกล้ตัวเมืองมากๆนะคะ ไม่คิดเลยว่าจะมีมุมนี้ มื้อเย็นค่ะ บอกเลยว่าอลังการงานสร้างมากๆ เรากะว่าเราแค่สั่งแค่ไม่กี่อย่าง แต่ว่าแต่ละจานก็คือใหญ่มากๆเลยอะทุกคน ดู portion ที่เขาจัดให้ดิ จานใหญ่มาก นี่แคบหมูนะคะ แล้วก็น้ำพริกหนุ่ม อร่อย ไส้อั่ว ไส้อั่วอร่อย ทีเด็ดของที่นี่เขาแนะนำนะคะ เป็นโรตี แล้วก็เป็นแกงเขียวหวานเนื้อนะคะ น่ารักมากเลยค่ะ นี่เป็น complimentary นะคะ เป็นแบบมา good night ก่อนนอนเป็นขนมแบบขนมผิงหรือเปล่า Morning ค่ะทุกคน สวัสดีตอนเช้านะคะ เช้านี้อ้อนก็สั่งเป็น floating breakfast นะคะ มาเสิร์ฟที่ห้องเลยเนอะทุกคน ซึ่งบรรยากาศดีมากๆ คือห้องที่อ้อนพักอะจะบอกว่าวิวดีมากนะทุกคน คือมองออกไปอะเห็นทั้งเบียงชานะคะ หรือระเบียงชาตรงร้านอาหารเนอะทุกคน แล้วก็เห็นล็อบบี้ด้วย คือซึ่งแบบสวยงามมากๆ แล้วบรรยากาศคือแบบดีมากๆทุกคน คือแบบตอนเช้าอย่างเงี้ยมีผีส้งผีเสื้อมาบินแบบ feeling ดีมากๆนะคะ แล้วก็ floating breakfast เนี่ยได้รูปสวยด้วยนะคะ แต่ว่าก็ลากขึ้นมากินบนบกได้อยู่ดีนะ <laughs> และสำหรับห้องพักของเราในทริปนี้นะคะก็คือ Buggy Pool Pavilion นะคะ ซึ่งห้องเนี่ยกว้างขวางโอ่อ่ามากๆทุกคน บริเวณแรกนะคะที่อ้อนอยู่ตรงนี้นะคะ ก็เข้ามานะคะก็จะพบกับเตียงนอนขนาดใหญ่นะคะ ขนาด Double King Size เลยนะทุกคนใหญ่มากๆ แล้วก็จะบอกว่านอนหลับสบายมากๆ เมื่อคืนนอนไปแล้วนะคะ และสำหรับด้านนี้นะคะก็จะเป็น closet เนอะทุกคนมี bathrobe นะคะ มีพวกกระเป๋าสานต่างๆ อะไรแบบนี้คือสามารถนำไปใช้อ่ะภายในโรงแรมได้เลยนะคะ น่ารักมากๆ เป็น feel เหมือนแบบเอ้ยไปเก็บชาอะไรอย่างนี้นะคะ เพราะว่าด้านนอกเนี่ยจะมองเห็นวิวไร่ชาด้วยค่ะ ตู้เสื้อผ้าขนาดใหญ่แบบนี้อีกตู้นึงค่ะทุกคน อันนี้เราชอบมากๆนะคะ เพราะว่าสามารถวางกระเป๋าเดินทางขนาดใหญ่ได้เลยนะคะ และมุมนี้นะคะก็จะเป็นมุมโต๊ะทำงานหรือว่าแต่งหน้าก็ได้นะคะ ทุกคนจะมีอะแดปเตอร์นะคะให้เราใช้เนอะแล้วก็มีไดร์เป่าผมนะคะ มาดูโซนห้องน้ำกันค่ะทุกคน ห้องน้ำนะคะจะมีขนาดที่กว้างมากๆสำหรับอ่างล้างหน้านะคะ ก็จะเป็น2ฝั่งเลยนะคะ แยกใช้กันได้ไม่ต้องตีกันเลย อันนี้คือแบบดีงามมากๆ ด้านนี้จะมีเป็น bathtub ด้วยนะคะทุกคน ซึ่งอ้อนชอบมุมนี้มากๆ เพราะว่าได้รับแสงจากธรรมชาติด้วยนะคะ ส่วนโซนด้านนี้นะคะก็จะเป็นโซน shower นั่นเองนะคะ มีทั้ง shower แล้วก็มี rain shower ด้วยนะคะ พร้อม amenity ในห้องน้ำนะคะ สบู่แชมพู ยาสระผมต่างๆ ครบเลย ถัดมานะคะอีกหนึ่ง step นะคะ step นี้จะเป็น living area พร้อมกับ day bed นะคะที่ใหญ่มากๆ มันเป็นที่ที่แบบว่าเราสามารถนั่งนอนทิ้งตัวตรงนี้ได้เลยนะคะ และตรงนี้นะคะก็ยังมีเซตชากาแฟอีกหนึ่งเซตนะคะ ทานได้ไม่อั้นเลยนะคะ ถ้าเกิดหมดก็แจ้งได้นะคะ สามารถเติมได้นะทุกคนตรงนี้ก็จะเป็นโซนของขนมขบเคี้ยวต่างๆ ในส่วนนี้จะเป็นมีค่าใช้จ่ายนะคะ ทุกคนแก้วน้ำดื่มเนาะและแน่นอนนะคะห้องนี้นะคะก็จะมี buggy pool นะคะ พร้อมจากุซี่แบบนี้เลยนะทุกคนสามารถแช่น้ำฟินๆได้เลย เพราะช่วงที่เรามาช่วงนี้นะคะ เป็นช่วงแบบร้อนนิดนึงนะทุกคนร้อนสลับฝน ซึ่งเวลาเราร้อนอะไรอย่างเงี้ยเราได้แช่น้ำแบบนี้ท่ามกลางธรรมชาติแบบเนี้ยคือมัน feel ดีมากๆทุกคน มองออกไปเนี่ยจะเห็นทั้งทุ่งนานะคะ แล้วก็ไร่ชาด้วยนะคะ
Hey, darling, can I tell you what's been on my mind? Sick and tired of the 9 to 5 in the city life. Hey, darling, we could get out of town, see the beautiful world around, wanna see it now. Pack our bags and get in that car.
Leave a little note and we'll drive real far. Let's get out, we can leave this city. Let's drive to the open air. Yeah, the countryside is so pretty, with the wind blowing in your hair. We can look back.
มื้อนี้นะคะทานที่ห้องอาหารเดิมเลยทุกคนระเบียงชานะคะ วันนี้ทานเป็นแนว western เนอะยังไงสู้อาหารไทยได้ไหม
สู้ได้แน่นอน ที่นี่อาหารอร่อยมาก
ก็คือดีงามทั้งไทยทั้งฝรั่งเลยนะจ๊ะ
ครับ
อุ๊ยทุกคนอันเนี้ยอยากลองมาก อันนี้คือเป็นเมนูแบบสปาเกตตี้ไส้อั่วทุกคนเป็นไส้อั่วสไตล์นะคะ
Hey, darling, you know we're gonna have a really
อืม มันก็เข้ากันดีนะ
อืม
อืม มันเข้ากันได้ไงอะ
จะบอกว่าถ่ายรูปสวยทุกมุมจริงๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็นโซนไร่ชาตรงนี้นะคะ หรือว่าโซนทุ่งนาเนาะทุ่งนาเนี่ยจะเป็นวิวที่เราได้จากห้องพักของเราเลยนะคะ ห้องพักของเราอะคือจะได้วิวแบบว่าตั้งแต่นาไปจนถึงไร่ชาแล้วก็ไปจนถึงล็อบบี้เลยนะคะ ซึ่งวันเนี้ยบรรยากาศดีมากๆทุกคนเสียงนกร้องแบบว่าผ่อนคลายมากรู้สึกแบบ relax สุดๆเลยอะอ้อนว่าที่นี่นะคะก็เป็นอีกหนึ่งที่พักใกล้ตัวเมืองเชียงใหม่ แต่ว่าได้ feel ดีแบบว่าแวดล้อมด้วยธรรมชาติแบบนี้นะทุกคน คือแบบ happy มากๆ แล้ววันนี้เราอยู่เป็นวันสุดท้ายแล้วนะคะ เดี๋ยวไปทานอาหารเช้ากันค่ะ ฟิตตาตาคืออะไรอะคะ
ไข่เจียว
โอเค อ่ะ ฟิตตาตาเนาะ
ครับ
ใส่ทุกอย่างค่ะ
ครับ
ใส่ทุกอย่างค่ะ
แล้วก็ไข่กระทะครับ
สำหรับการพักผ่อนที่ Veranda High Resort Chiang Mai แห่งนี้นะคะ บอกเลยว่าเราสองคนเนี่ยประทับใจมากๆเลยค่ะ ด้วยบรรยากาศนะคะที่แวดล้อมด้วยธรรมชาติแบบนี้นะทุกคนดูเหมือนอยู่บนดอยอยู่ไกลนะคะ แต่ว่าจริงๆ คืออยู่ใกล้ตัวเมืองแค่ 30 นาทีก็ถึงแล้วนะคะ แต่ว่าได้บรรยากาศแบบนี้ ดีไซน์การตกแต่งของเขานะคะ ยังให้feeling แบบมีความแบบสไตล์ล้านนาเนอะทุกคน แต่ก็ยังคงคอนเซปต์เรียบหรูดูดีสไตล์วีรันดาอยู่นะคะสำหรับใครที่สนใจที่จะมาพักที่นี่นะคะออนก็แนะนำให้เข้าไปสอบถามได้เลยเดี๋ยวออนใส่รายละเอียดไว้ให้ด้านล่างนี้นะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ เราสองคนก็ต้องขอลาทุกคนไปก่อนนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปวิดีโอหน้าค่ะ คลิปนี้ไปก่อนละค่ะ บ๊ายบาย